สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง
จะแล้วมั้ย
และวันนี้นะคะเราก็จะมา reaction Armchair อีพี
อาร์มแชร์
ที่ เจ็ดสิบแปด นั่นเองก็คือ
ใช่ค่ะถูกคน
อันเนี้ยคือชื่อตอนว่านี่คือรางวัลของผู้ชนะ Safe House
ผู้ชนะ อ๋อคือ
ก็คือแก๊ง Safe House มา
อ่า
วันนั้นจะเป็น Earth Make แล้วก็ Neo กับ khaotungg มาด้วยกันนั่นเองนะคะ
อ่า
แบบสี่คนมาแบบในรายการ Armchair นั่นเอง ก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืม อ่า
ความเต็มกราฟมาอยู่ด้วยกัน
คือแค่ความนีโออะแค่ความนีโออะ
นีโอเอิร์ธมิกก็คือเลิศแล้ว khaotungg จะพูดทันไหม
เข้าแต่หนูได้พูดหรือเปล่า
khaotungg ก็คือพูดไม่ทันก็ khaotungg ก็คือนั่งนั่งมองแล้วก็นั่งขำจบ ก็คือนีโอเอิร์ธมิกก็คือแย่งกันพูด
เขาตังคือ
เพราะตัวทีเด็ด
khaotungg คือเป็นผู้ชมที่ดีค่ะ
จริงไปค่ะเราไปเริ่มดูกันดีกว่านะคะ ว่าแบบวันนี้จะวุ่นวายขนาดไหนไปค่ะ เริ่มแหละ
ใช่ฮะเราไม่ต้องดูอะไรเยอะหรอกครับไม่ดีมันจะแพงไม่เราต้องดู budget ด้วยดูราคา
เฮ้ยเกมนี้
เออ ยังไงล่ะครับ
อันนี้ถ่ายบ้านเอิร์ธปะ
น่าจะแค่ตัวอย่างมาก็วุ่นวายละ
สวัสดีครับผม Armchair วันนี้นะฮะเรามาเจอกันนอกสถานที่อีกแล้วนะครับเพราะว่าวันนี้ผมมีนัดกับน้องคนหนึ่งนะฮะซึ่งน้องคนนี้เนี่ยเขาเป็น The Winner นะครับผมของ Safe House ของเรานั่นเองนะฮะเขาบอกว่าจะได้รางวัลใช่ไหมครับเป็น gadget มูลค่า หนึ่งแสนบาท ซึ่งให้ผู้ชนะเป็นคนเลือกเองว่าอยากได้อะไรก็หาซื้อได้เลยนะครับ
อ๋อเขาตังชนะไง
หนึ่งแสนบาทแล้ว
ผมเพราะฉะนั้นวันนี้ผมนะฮะแบกเงินมาแสนหนึ่งนี่อยู่ข้างหลัง แน่นๆเลยแน่นกระเป๋าเลยนะฮะวันนี้น้องอยากได้อะไรผมจะหาให้นะต้องบอกก่อนนะว่า Safe House เนี่ยเป็นรายการหนึ่งที่ผมค่อนข้างบอกว่าติดไม่รู้ทำไมเพราะช่วงที่อยู่บ้านก็คือจะกินข้าวก็กิน
มันสนุกอะ
อ่า
พร้อมกับเด็กๆ Safe House อาบน้ำแปรงฟันหรือว่าดูเขาทำกิจกรรมก็ทำพร้อมๆกับเขาผมงงมากเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำหน้าที่นะฮะเป็นป๋านะฮะถือกระเป๋าเงินให้น้องเลือกซื้อ
เออ
gadget ที่อยากได้ตามใจชอบเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกับน้องกันนะดีกว่านะมา
ไม่ใช่หนูลูก
ผมรู้สึกปลาบปลื้มมากเลยครับเพราะว่าเขาได้เชิญผู้ชนะของ Safe House มาโอ้โหมันจะดีใจอะไรเยี่ยงนี้โอ้โห
นีโอ
เดี๋ยว
เอออ่ะ
Safe House คนชนะไม่ใช่เองใช่เหรอ
อ้าวผมไม่ใช่ผมเหรอ
หนูได้ที่โหลลูก
อ้าวเป็นคนเหรอโอ้
มาทำไม
เป็นคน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 
มาทำไม อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับโอเค
สวัสดีครับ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 
ไม่ไม่อันนี้ออกไปไม่ต้องเข้ากล้องไม่ต้องเข้ากล้องต้อนรับมาก่อนนะ
เอาเหรอ
อย่าแกล้งน้อง
ข้าวตังแล้วก็นีโอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ซึ่งข้าวตังเนี่ยเป็นผู้ชนะ
อืม
ใน Safe House
และผู้ชนะ King of Safe House ในวันนี้คือ
นีโอ
ข้าวตังธนวัฒน์ แล้วเราเป็นผู้อะไรฮะ
ผมก็เป็นผู้ชนะครับในแก๊งหนอนของผม
ในแก๊ง
อันนี้ก็คือเป็นตัวแทนจาก Safe House นะซึ่งเขาตังเรารู้อยู่แล้วเขาเป็นผู้ชนะเขาต้องได้ของรางวัลแต่ว่าเรานี่ถือว่ามาเป็นเพื่อนแล้วกันมาช่วยเลือก
เพราะว่าผมเนี่ยความรู้กีตาร์ผมเนี่ยระดับนี้
จริงเหรอ
ใช่ใช่
อยู่ในบ้านเห็นดีตลอดไหมกีตาร์
ไม่ส่วนใหญ่จะดีเฉย
เออไม่เป็นเพลงด้วยแล้วพอเราชนะปุ๊บสิ่งที่เราอยากได้คือ
ครับเราบอกว่ากีตาร์ครับ
กีตาร์
ใช่กีตาร์
กีตาร์แสนนึงเลยเหรอเรากะเอาเต็ม max เลยเอาให้เต็มจำนวนเลย
เรา เกินราคาด้วย
เกินราคาอยากได้กีตาร์เพราะฉะนั้นพี่พามาซื้อนะครับผมตอนนี้อยู่หน้าร้านเบียร์เงียบเสียงแล้วนะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในว่าจะมีอะไรให้เขาตั
นีโอหล่ออะ
ครับ
เชิญนะ
ถ้าคนรักกีตาร์คือแบบสวรรค์
ที่ไหนไปเลือก
ครับผม
ที่รอจ่ายตังค์ตรงนี้แหละ
ไปด้วยกันเดินดูด้วยกันมาเดินดูด้วยกัน
แล้ววันนี้เราเล็งว่าเราอยากจะได้กีตาร์แบบประเภทไหน
เล็งไว้สองแบบทั้งไฟฟ้าทั้งโปร่งใช่ก็แบ่งๆกันถั่วๆกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเอาไฟฟ้าสักตัวหนึ่งโปร่งสักตัวหนึ่ง
ครับด้วยความที่เราแบบไม่ได้เก่งขนาดนั้นเราถ้าเราซื้อตัวแพงไปอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเล่นได้ดีไหมใช่ครับ
แต่จริงความสามารถบางทีก็ไม่ค่อยเกี่ยวนะ
ไหนเราไปจิ้มจิ้มเลือกเลือกดูดูเอาว่าอยากได้แบบไหนไหนเราเล็งตัวไหนไว้เขาตาม
นี่เราเล็งตัวสีขาวนี้ไว้
ตัวขาว
นี่นี่นี่ตัวขาวตัวนี้
สวย
ชอบทรงครับชอบทรง
อย่างเดียวเลย
ใช่
ลอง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 ถือลองถือ
อันนี้มันเป็นตัว made in Japan ครับ
เท่อะ
ใช่ปกติเขาจะ made in
ผู้ชายจับกีตาร์แล้วมันเท่อะ
เป็น made in Japan แล้วก็เสียงมันจะออกไปทาง alternative
อ๋อ
อินดี้อินดี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เลือกจากอะไร
ดูแค่เนี้ยเรารู้แล้ว
อ๋อเลือกจากป้ายราคา
ใช่ฮะเราไม่ต้องดูอะไรเยอะหรอกครับไม่ดีมันจะแพง
ไม่เราดู budget ด้วยดูราคา
อ๋อเหรอ
อ่ะลองลองลองดีกว่าว่ามันเข้าไม้เข้ามือหรือเปล่า
เข้าไม้เข้ามือหรือเปล่า
ยัง
ขอร้อง
เรียกไหมมันเรียกเขาทำยัง
อะไรที่มันใช่มันใช้เวลาแป๊บเดียวจริง
ๆอันนี้ก็คือเกินไปมากแล้วอะ
อ่ะแล้วเราจะมาเพื่อเห็นภาพความแตกต่างนะฮะเราจะเทียบกับตัว เก้าพัน อ่าอ่า
อืมเออมันมีความแตกต่าง
เหมือน
เออเหมือนกันเลยว่ะเก้าพันดีกว่า
อ่ะตอนนี้เราก็ได้แคนดิเดตมาสองตัวนะอันนี้โปร่งอันนี้ไฟฟ้า
กีตาร์ไฟฟ้ามันเท่อะ
เออแค่ผู้ชายจับก็แบบโอ้โหสุดแล้วอะ
ขอหน่อยได้ไหม
เออ
ช่วยเพิ่ม งบให้ผมหน่อยได้ไหม แค่แสนเดียวมันไม่พอนี่รายการของอาร์มแชร์แสนเดียวได้ไง
แต่ว่าอันนี้มาเท่าไหร่นะอันนี้มาเท่าไหร่นะ
ตัวตัวนี้เท่าไหร่นะครับ
ตัวนี้ตั้งอยู่ห้าหมื่นห้าครับผม
แล้วอันนี้เท่าไหร่
ตัวนั้นสี่หมื่นแปด
อยู่ในงบ
เฮ้ย
เราเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาลดให้นิดหน่อยพอดีไม่เกินแสน
ขอลดราคาได้ไหมครับลดราคา
นี่ไงมันพกพาง่าย
ไอตัวนี้ก็คือเขาจะมีดีไซน์เขากลับไปใช้ดีไซน์แบบยุค หกสิบ อีกทีครับผมกับกับการเจาะด้านบนอะไรอย่างเงี้ยเพิ่งกลับมาทำ
นี่คือเพื่อให้มันยกง่ายหรือว่ามันเกี่ยวกับ
อ๋อไม่มันมีผลกับเสียงหมายถึงแบบว่าเราเล่นเนี่ยเราได้ยินเสียงเหมือนเราอยู่ข้างหน้า
มันจะพุ่งมา
ใช่มันจะออกตรงนี้ด้วยครับผม
โอเคครับงั้นเดี๋ยวตอนนี้ให้เจ้าตัวตัดสินใจก่อนอะไรยังไงผมไม่รู้แล้วให้เขาเลือกไปก่อนนะผมรอจ่ายตังค์ทีเดียว
เออเหมือนป่า เขาตังหล่อมาก
ผมแค่จับกีตาร์
ตอนนี้นะฮะ The Winner ครับเขาก็เลือกของรางวัลให้ตัวเองเรียบร้อยแล้วสรุป
สองตัวไปเลย
จริง
ได้สองตัว
เขาอยู่ในราคาอยู่แล้ว
รู้สึกยังไงได้ของที่ตัวเองอยากได้แล้ว
โอ้ยใจฟูเหมือนกันนะครับ
มันแบบอุ้ยชอบอ่ะ
แต่มันเหมาะเขาตอนนั้นเมื่อกี้เล่นก็รู้สึกว่าไม่ได้
ไปเดินช้อปปิ้ง
รู้สึกว่าเป็นของเขาจริง
ๆมันมันเรียกชื่อเขาตังอยู่แล้ว
ก็คือเดินเข้ามากีตาร์ตะโกนเลยเข้าตัง
แต่ว่าวันนี้ยังไม่จบแค่นี้นะครับ
เรียกชื่อเราหนึ่ง
สองคนเนี่ยไปเจอเพื่อนอ่าเพื่อนเขาเรียกว่าสมาชิก Safe House อีกนะไป reunion กันนิดนึงเออเอาของขวัญไปอวดเขาด้วยเป็นไงล่ะมันขยันเล่นเกมนี่ที่หนึ่งเขาได้ของนี่เต็มที่เลย
เดี๋ยวว่านะครับพวกเราก็ขยันกันทุกคน
เออข้างล่างเราหาเหรียญกันจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราไปเจอเอิร์ธมิกกันดีกว่านะฮะบ้านบางนารอ
เต็มกราฟบ้านบางนารออยู่รู้เลย
ใครมาเลย
หนอนหนอน
หนอนช่วยเพื่อนหน่อย
อ๋อไม่
เอาอะไรอะไร
อะไรอ่ะ
อุ้ยกล่องใหญ่
อะไรอะอะไรขนมอะไรอะ
อันนี้คือของรางวัลของ
ไม่รู้เลยอะ
ไม่รู้เลยอะของกล่องเหรอชนะจาก Safe House ไงครับ
Safe House ตัวเดียวธรรมดาไป
อุ้ยแต่กล่องใหญ่มาก
สวยมากเลยอะ
สวยนะ
สวย
มี taste มากเลยอะ
ตัวนี้
ห้าหมื่นห้าพันบาท
โคตรเท่
กระเป๋าก็สวย
อันนี้คือกีตาร์โปร่งใช่ไหมอ่าใช่นี่
อุ้ยสวย
อ่าเดี๋ยวให้นีโอสาธิตวิธีการเล่นจริงๆจะเห็นว่ามีตรงนี้ที่แบบ
เอาแล้วแล้วเอาแล้วต้องขำยังก็ต้องขำถ้าไม่ขำไม่ได้นะช็อตนี้
แต่พี่เขาบอกว่าเฮ้ยเสียงเนี่ยมันจะไม่ออกรูนี้อย่างเดียวออกมารูนี้ด้วย
มันใกล้ๆหูเรา
ใกล้ๆหูเวลาเวลาเวลาเล่นเล่นยังไง
เวลาเล่นเวลาเล่นก็เล่นอย่างนี้
จะได้ฟังเสียงชัด
ใช่ก็คือได้ยินอยู่คนเดียวคนอื่นไม่ได้ยิน
ไหนๆชอบมาที่นี่แล้วอาจแต่งเพลงสรรเสริญ
ชอบมาที่นี่แล้ว
แต่งเพลงให้เขาซะหน่อย
ได้ได้ได้ ฉันมาจากรังสิต ข้ามจังหวัดมาอยู่บางนา
จำจังหวัดด้วยนะ
แล้วก็ยังมีเรื่องราว วันนั้นพี่ชายของผมไปถ่ายละคร
อ่า มีเรื่องราวนะ
ผมก็นอนอยู่บ้านเฉยๆ จะออกไปเอาสายชาร์จ รั้วแม่งล็อก แต่เป็นไปได้อยากอยู่สักสามปี
แย่มาก
อ่าไหนๆก็พามา reunion อีกครั้งถึงแม้วันนี้สมาชิกไม่ครบไม่เป็นไรนะฮะ
แย่มากเลย
แต่ว่าเราขอรำลึกความหลังหน่อย ไปกันแบบเร็วๆเลยดีกว่า
ได้ครับ
พี่ขอจับคู่ให้ดังนี้
ได้จ้า
ได้
นะฮะ ให้เอิร์ธคู่กับข้าวตัง
เอาแล้วเอาแล้วมิกกับนีโอเอาแล้วขับตาย
มิก คู่กับนีโอ
เอาคนที่อ่อนสุดไปสู้กับคนที่เก่งสุดอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยหมายถึงคู่เรา
โอ้โห
เกมนี้มีชื่อเกมว่าอะไรครับ คนที่ผ่านมาแล้ว
เกมว่า อย่าทำตามคำสั่ง
จะมีคู่เล่นทั้งสองคนนะฮะ แล้วก็เราจะปล่อยยิงฉุบกันเพื่อที่จะหาคนที่เริ่มก่อนนะฮะ
อ่
อืม
พอได้คนที่เริ่มก่อนแล้วปุ๊บพอจังหวะเพลงมา
า ครับ
จะมีคนที่เริ่มก่อนเนี่ยเป็นคนชี้สั่งซ้ายขวาบนล่างนะครับ
อ่า
แล้วเกมนี้ในรายการคือโคตรขำ
อีกฝั่งหนึ่งต้องหันหน้าอย่าหันหน้าตามที่อีกฝั่งตรงข้ามสั่ง
อ่า
ครับ แข่งสามรอบนะครับผมแล้วก็ใครชนะสองรอบก่อนก็ชนะไป
ครับผม ชนะอ่า
จุ๊บ ชนะ
เออได้พี่ก่อน
อ่าโอเค เอาดนตรีมา music ไป
โอเค เอาอันนี้เหรอท่าไหน
ยัง
ยังยังนะ อันนี้เหรอ ยังเหรอ อ่านี่นะนี่นะ
หนึ่งสองสามไปตอนแปดนะอ่ะอ่ะได้เลย
เออ
คิดคู่อ่ะคิดคู่อ่ะ
ต่อเลย
มันตื่นเต้นอยู่นะ
เฮ้ย
เออเล่นใหญ่มาก
เฮ้ย เฮ้ย
ท่าเดียวกับพี่เตเลย
ยกด้วยยกด้วย
เออ เออ
เล่นใหญ่ๆเลยนะ
เออ
อันนี้ยัง อันนี้ก็ยังใช่ไหม
เล่นใหญ่มาก
โอ้โห
เรียบร้อย
โกงเนี่ย ไม่โกง เออ
ยัง
นี่ก็ไปก่อน โอ้จังหวะหนูจังหวะ
มึนหัวเปล่าเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วจ้า
ปล่อยยิงฉุบก่อนใครเริ่มก่อน อ่า มิกชนะให้มิกเลือกอะมิกเริ่มก่อนเลย
ให้น้องเริ่มก่อนก็ได้
เออ
ถ้าเกิดป้าตาแรกตายก็
ตายก็จบแล้ว
ถ้าพร้อมแล้ว music
แล้วดูดิ
ยังยัง
ยังยัง
ยัง
เฮ้ย
ดูนีโอดิ
มันมันทุบมันทุบ
เดี่ยวนะ
ใครนีโอกับมิกสู้กันเนี่ยเรียบร้อย
เดียว ไม่เป็นไรนะอ่ะรอบแรกนะครับผมนีโอนำไปนะหนึ่งคะแนนไปรอบสองเริ่ม
โอ้ยเหนื่อย
เอ้ยกูเก่งจังวะ
อ่ะสำหรับรอบเมื่อกี้นะครับผมมิดกับนีโอนีโอก็ชนะไป
นีโอเก่งมากลูก
เออ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาผู้ชนะรอบแรกกับรอบสองมาเจอกันนะก็คือ The Earth แล้วก็นีโอ
อ่า
เอาแล้ว
ถ้าพร้อมแล้ว music มา
เอาแล้วเต็มกราฟ
ยัง
เออยัง
เอา
ยังอ่ะเดี๋ยวพี่นับให้
เอาเอาเอา
อ่าเนี่ย
เออ
เฮ้ย เฮ้ย รอบสองไปครับ
เริ่มก่อนเลยก็ได้
ได้ ยังหนึ่งสองสามยังยังหนึ่งสองยังยังยังหนึ่งสอง
เฮ้ย
อุ้ยได้เลยอ่ะ
ได้
มาผมก่อนเหรอ
รอบตัดสินนะ
เออไป
เออ
เออ
ไม่กล้องหรอกเว้ยเออ ไม่กล้องหรอกเว้ย
เรียบร้อย
ใช่
เหนื่อยเลยอะ
ห้าหกเจ็ดแปด
เออ
ว่าเขาฮึบอ่ะเขาฮึบอ่ะ น่ารักอะนิวอ่ะ ไปไป
อะไรจังหวะแล้ววะ
เฮ้ย
เฮ้ยเข้ามาแบบ
แข่งกับอาร์ ดับเบิลยู ซีเหรอจะจะแบบจะท้าท้าทามได้อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ชนะเลย
ห้าหกเจ็ดแปด
เออ
ถ้าเขากลัวเหมือนกันนะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
ร้อยไปเลยจ้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสอง
เฮ้ยเออ
ไม่ดูเหงื่อแตกหมดแล้ว
เรียบร้อย
อย่าลงนะอย่าลงนะ เอาท่าเยอะๆหน่อยท่าเยอะๆหนึ่งสองสามสี่หนึ่ง
เฮ้ย
มา
สองสามเฮ้ย เฮ้ย
ที่มันเล็กแหละเดี๋ยว
เหนื่อยเริ่มเหนื่อยแล้ว
เท่ากับเกมนี้นะครับผู้ชนะคือนิโอ มาถึงเกมที่สองนะครับเกมนี้มีชื่อเกมว่า
เหนื่อยแล้วผมเปียก
อะแน่จริงนะครับก็คือกติกาง่ายมากนะเดี๋ยวจับคู่เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ ทั้งสองคนนะครับจะต้องนั่งอยู่บนหมอนนะครับแล้วก็มีหมอนให้ถือคนละหนึ่งอันแล้วก็ผลักกันนะใครล้มลงออกจากหมอน
โอ้ยน้องมิกเสื้อนะ
ใครที่นิ่งแล้วก็ยังอยู่บนหมอนได้เป็นผู้ชนะเดี๋ยวพี่จับคู่ให้นะครับเกมนี้พี่ขอให้มิกคู่กับข้อตังแล้วก็เอิร์ธ
แล้วคู่คนสี
เกมนี้เราจะแข่งแค่รอบเดียว
ทำอะไร
ไม่มีการแบบว่าสองในสามได้
มันก็คือทีเดียวผลักจ้วงเดียวจบเลย
จ้วงเดียวจบเลยเอายังถ้าพร้อมแล้ว
มิดดูเอ็นไปข้างหลัง
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย คือใช้คือเขาเขาเทคนิคดีนะ
ทำไมฮะ
คือทำเป็นเหมือนเบาๆใช่ไหมพอพอเพลอปุ๊บ
มามาที่คู่ที่สองนะครับคู่นี้นะ
ทำไมนั่งไกลกันจัง
เราเออแบบไอ้เนี่ย
นิ่ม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 มา
ตัวเออแรงเยอะ
เราสู้เอาแล้วเอาแล้ว
ใช้หมอนดัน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 
ยาวเลยนะครับ
แต่นี่ออกไม่ออกอ่ะ
เรียบร้อย
เฮ้ยแพ้แล้วเนี่ย รอบชิงระหว่างเด็ก Safe House นะครับผมมามาดูกันนะครับผมว่าใครจะเป็น the winner หนึ่งสองสาม
โกงอ่ะ และนี่นะครับคือคู่ชิงของเราห้า สี่
แล้วสองคนนี้เจอกันอีกแล้ว
สองหนึ่งไปมันเป็นทีเดียวแน่ๆเลยอะไรอะไร
อ่าวันนี้นะก็ถือว่าเป็นการแบบว่าพาน้องๆจากบ้าน Safe House มา reunion กันแบบว่าให้หายคิดถึงนะครับเพราะว่าผมมั่นใจว่าพอเราออกไปอยู่บ้านด้วยกันอ่ะมันมีความสัมพันธ์เกิดขึ้นแล้วพอออกจากบ้านก็จะมีความคิดถึงซึ่งกันและกันนะวันนี้ก็เลยพามาเจอกันแล้วก็ลองเล่นเกมแบบขำๆกันนิดหน่อย
ไม่ขำไม่ขำผมดูดูหน้าดิโอดิเหงื่อแตก
เหงื่อแตกน้องเหงื่อแตก
และที่สำคัญ point หลักของวันนี้ก็คือเราพาผู้ชนะของบ้าน Safe House มาซื้อ gadget ของตัวเองด้วยก็ดีใจด้วย วันนี้นะครับผม ARMSHARE หมดเวลาแล้วนะฮะเจอกันใหม่นะครับทุกวันพุธเว้นพุธนะครับทาง YouTube Channel จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับวันนี้พวกเราห้าคนไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
มันก็อยู่ในงบอยู่แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นสองตัวก็ไม่ได้ติดอะไรนะ แต่สามตัวก็ไม่ได้ติดอะไร
ติด
ไม่ได้ติดอะไรนะติดหนี้
อืม
โอ้ยขำไม่ไหวเขาร้องเหนื่อยขำเหนื่อยถ้าดูในคลิปนี้คือขำเหนื่อย
ก็คือความแก๊ง Safe House นี่มากันแค่สี่คนนะ
โอ้คือแบบ
นีโอคือขำมากเลยเอาจริงปะแล้วแบบแต่ละเกมคือไอเกมที่แบบห้ามทำตามคือในรายการคือโคตรขำอยู่แล้วอะแล้วเมื่อไรแค่สี่คนยังขำเลยอะ
โอ้ เข้าใจแหละพื้นที่มันเล็กก็เลยแบบว่าเล่นมากไม่ได้โอ้ถ้าเล่นมากถ้าเล่นมากกว่านี้ก็คือ
จริง
นีโอคือเหงื่อท่วมตัวจ้ะ
แค่นี้น้องนีโอคือแบบทั้งเหงื่อออกทั้งเหงื่อเต็มตัวไปหมดแล้วก็คือร้อนแหละ
โอ้
เหมือนเล่นเราเล่นคือต้องเต้นตลอดเวลามันก็เลยแบบเออมันก็เลยร้อนแหละอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบความแบบบ้าน
ย เออ
Safe House อะเนาะเต็มกราฟความแก๊งหนอน
อืม โอ้ย
แล้วคือข้าวตาคือแบบ taste ดีมากกีตาร์คือแบบ
จริง แค่จับ
หล่อมากอะ
แค่จับกีตาร์ขึ้นมานั้นมัน
จริงที่สุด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 
ผู้ชายแล้วคู่กับกีตาร์นั้นมันแบบ
อืม
ยิ่งกว่า
ที่สุด ที่สุดบอกแล้วที่สุด
เออ
แล้วแบบพอมาเล่นแบบเกมกันอย่างเงี้ยก็คือแบบนี่ขนาดแค่สองเกมยังขำขนาดนี้แล้วแบบใครที่ยังไม่ดูก็คืออย่าลืมไปดู
เออ โอ้
Safe House กันนะคะแบบทั้งเจ็ดวันคือสนุกจริง
จริง ไปดูแค่ไฮไลท์ก็ได้อะไรแบบนี้ถ้าแบบว่าคนดูแบบ
ๆจริง ใช่ก็คือแบบแล้วอันเนี้ยคือสนุกเหมือนกันแบบใน
หมด
ARMSHARE เนาะคือแบบใครยังไม่ดูก็อย่าลืมไปดูกันนะคะทุกคนแบบแก๊งเต็มกราฟเนาะแก๊งหนอนแล้วก็แบบมีหัวหน้ามาด้วยหมายถึงว่าความคนชนะที่หนึ่งมาด้วยอะไรอย่างงี้
เออ อ่าเออใช่ค่ะทุกคน
เออแล้วล่ะค่ะแล้วแบบอย่างเราเนี่ยก็คือถ่าย React Safe House ไว้เหมือนกันแต่ยังไม่ได้ลงเนาะก็คือแบบถ่ายเป็นไฮไลท์ไว้ของแต่ละวันไม่ได้ถ่ายแบบแบบเต็มก็แบบฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะคะฝากทุกคนดู
ใช่ค่ะทุกคน
reaction พวกเราด้วยนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ
แล้วก็นั่นแหละค่ะแล้วก็ฝากช่องเรานะคะช่อง
จะแล้วไหม
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเรานะคะที่สำคัญ
อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะทุกคน
วันนี้ไปแล้วนะคะ
บ๊ายบาย